นี่ตัวตะวัดตัวยังไงมันเที่ยวถอยหลัง อันนี้เดี๋ยวผมจะเหลาเป็นไม้เสียบ ขอสวัสดีครับผมขอต้อนรับพี่ๆนาๆทุกๆท่านเข้าสู่channel ตกลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi นะครับผมในทริปนี้ก็เป็นเฟสที่2นะครับของโมชิออนทัวร์บ่อดินแม่โจ้นะครับผมสำหรับนาๆท่านใดที่เข้ามารับชมทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมตอนที่ 1 ได้จาก EP 168 นะครับผมซึ่งในทริปนี้นะเราจะมาลุ้นกันต่อนะครับหลังจากที่ตะคืนเนี่ยเราก็บันเทิงกันขนาดนะครับตั้งแต่เมื่อหัวค่ำนะครับจนถึงเลิกทริปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาน้าๆไปดูผลงานของเขาก่อนนะครับหลังจากช่วงประมาณตี 5ปลายๆเนาะเราก็ได้ลงเบ็ดหน้าดินกับชิงหลิวไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยก็ลงจุดเก่าที่ลงตะวันเลยนะครับผมตะเพ่ก็ยังไม่ได้ลงตัวนะไอ้ต้อมก็กำลังแปลงไม้เสียบครับเดี๋ยวเราจะย่างปลาดุกกันครับผลผลิตจากผลงานของเขาตะคืนน้อยต้อมเนาะ ด้านนี้กำลังก่อไฟกันครับผมกำลังทำอยู่นะโฟมกำลังทำอยู่ฮะ
ลำบากครับผมไม้เตี้ย
ให้ไม้เปียครับเดี๋ยวผมจะพาน้าๆไปดูผลงานกันนะครับ อันนี้ก็ผลงานส่วนหนึ่งนะครับผมมีอยู่ 2 ส่วนนะ ส่วนนี้ก็จะได้มา 4-5 ตัวนะครับผมนี่ก็เป็นปลาดุกไส้งามๆนะครับ ในกระชังแดงนี่นะ แล้วก็ในกระชังดำนี่นะครับ ค่อนข้างจะหนักนะแต่ผมยกคนเดียวแบบใครแป๊นี่กาเตียวกันเนอร์กินขาเตียวกัน กินขาเตียวกัน นี่ครับผมผลงานปลาดุกไซส์งามๆของเรานะครับ หลังจากที่งานเมื่อตะคืนนะของทริปแรกนะครับผมปลาดุกไซส์งามๆโอ้ดักนะครับ โอ้ นี่ครับผม ผลงานของเราทริปแรกนะ บรรยากาศน้ำนิ่งครับผมมีชะโดขึ้นตัว ขึ้นคอก 4-5 คอกแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นหาดสามารถเตลลงไปได้เลยครับนี่เตลผมเตลเข้าไปให้ได้แผลๆเลยเด้อ หน้าเพ บรรยากาศ ของช่วงเช้าในวันที่2นะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มเฟสที่2กันเลยครับผมเอามาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะสำหรับทริปวันนี้ ช่วงเวลาใกล้ๆ8 โมงครับผมเราก็จะทำการมักเครื่องมักปลากันนะครับนี่นะดูเลยมักกันในทางสีนะครับสถานการณ์นี้ก็เราก็ต้องรอดครับผมมีตึงผักตึงพริกตึงมะนาวตึงอะไรอย่างมั่วครับที่เหลืออยู่นะ เราก็จะมักกันแล้วก็ขยำอยู่ในถังสีนะครับผมเพราะว่ามันจะลำบากแค่ไหนแต่มันก็เป็นสีสันของชีวิตนะครับถือว่าม่วนไปแหมอย่างนะ ใส่น้ำปลาไปก่อนครับผมซอสเล็กน้อยถึงปานกลางครับผมชูรสรสดีขยำมั่วครับผมที่เตรียมมาจากบ้านเนี่ยมีอย่างห้องใส่ไปด้วย โอ้โจโลไปหน่อยเว้ยแต่เป็นยังนี่มีพริกด้วยนะมีพริกด้วยนะ ขยำให้เท่ากัน
นะแต่บอก
เมนูเมื่อเช้านี้ปลาดุกย่างของเราปลาดุกทางสีนี่มะนาวตัวเด้อบีบเข้าไป เข้าไปบีบเข้าไปบีบเข้าไปแล้วก็ใส่มันแกนนี่ไปเลย ที่สุดของกับข้าวครับผม คือกับข้าวที่เราลงมือยากคนเดียวเนี่ยแหละครับผมรังสรรค์โดยเชฟโฟมและไอ้น้อย
ตัวจริงอ่ะ ปีนน้ำบันปึ้งนะ เราเลยนะ ไอ้ก็ออกมาแล้ว
ได้พี่ เอาโฟเขาได้ปลาดุกนะ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณน้าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โฟมทำอะไรโฟมโฟม
อะไรอะไร
ลูกคอกชะโดมีหั่นครับหั่นกันก็ นั่นแหละโฟมกำลังจะลงไปละ แป๊บ ไหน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  อ๋อ ใจเย็นโฟมใจเย็นใจเย็น โดนชะโดกับผม นั่นนะสายยาปลอมคงจะหู้กันดีนี่คืออาการของเหยื่อคำโคครับมาขึ้นมาเกี่ยวข้าวโอ้ย
น่า
สวยงามราวตากผ้า
โอ้นพี่ดู ตัดปอก
น้ำพริกนม
อันนี้คือใส่พี่กัดแน่น่ะ
แต่ในแกเขาคงจะกับแบกิวอ่ะ พริกนม ปากวาง มันอยู่ดีๆเขียนเข้าแล้วมือมาจนใส่กัน ว่าจะมีคนมาหา เนี่ยจริงจังเอ๊ะจริงจัง
นี่อันนี้
โคตรหอมอ่ะเยดอร์
น้ำหนัก
ก็สบายทันดีเลยนะ
มาเห็นกายลอย
เขากะแค่นี้ก็พอครับ
ไหนบอกว่างกาย
เสื้อมันติด เนี่ยหลั่นนี่ ผมจะไปเหงาผมจะไปเหงา นั่นเอาละเว้ยไปละเว้ย
ไปตัว
นั่นไอ้ฟอร์ม ไอ้ฟอร์ม นั่นยัง ไปด้วยกันแฮม เยี่ยมแล้วก็อยู่หน้าเบสฮะเฮ้ยไม่ได้อันยังเหงากันอยู่ยังเหงากันอยู่ เฮ้ย พี่ที่พี่เอามาเท่าไหร่300 ไป
ครับเอา 300 บาท
เบอร์500เนาะครับ นี่ครับผมลอกของไอ้เปิ้ลนะฮะที่เปิ้ลเอามาเนาะเป็นเบอร์500ครับผมเหมาะกับงานสปิวงานตียาปลอมก็ได้นะครับผมราคาบันนักนะครับหลักร้อยนะอยู่ที่200ไป300นะครับผมราคาของเบสของอุปกรณ์เขาเนี่ยนะครับผมไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถในการเบสนะครับผมมันอยู่ที่ความฮักความชอบนะครับไม่ได้เกี่ยวกันว่าจะต้องใช้ของแปลงเสมอไปนะครับเสียงนี่สุดยอดเลยนะฮะนี่ เสียงนี่กิ้งๆเลยครับ เอาไว้เล่นงานสบายๆครับแน่นอนครับผมเปิดไม่ได้จ่ายผมหรอกขอเอามารีวิวเล่นมาได้ครับเดี๋ยวให้อ้ายมันประกอบก่อนนะครับ ไม่ต้องนะคุณหญิงเหงาเอามาเม่น
หูได้แต่ว่ามี
มีรู้
วันนั้นผมไปบอกคุณนี่แหละ พกกามาไอ้ฮันเล่นอ่ะกันอย่างเงี้ย ติดอันไว้
เนี่ย
โคตรเหนียวหมาครับโคตร
แล้วใจซื้อบะ18อ่ะ งัดป่าเนียนตัวโลป่า ตัดเรียกขึ้นเรือเองว่ะ
ได้แล้วนะครับณตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับผมในช่วงเวลาขนาดนี้นะครับผมนะบรรยากาศตอนนี้ก็ฮ้อนแก่ขนาดครับผมกับนานาเนี่ยก็ได้ลองเบ็ดปลากันตั้งแต่เมื่อตอนตี 4ปลายๆนะครับจนถึงเมื่อตอนเที่ยงนะก็ยังมีปฏิกิริยาว่าเราจะได้ปลากันเลยนะครับผมแตกต่างจากเมื่อตะวานะครับสงสัยว่าอากาศมันจะฮ้อนนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เริ่มทยอยเก็บข้าวเก็บครัวเก็บของกันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดชิงหลิวนะครับหรือว่าข้าวครัวที่เราได้เตรียมกันไว้นะฮะก็จะเหลือแค่หน้าดินนะครับผมละไว้เดี๋ยวถึงช่วงเวลาสักบ่าย 2ปลายๆเราจะต้องได้ปิกกันแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปนั่งรอกันนะตอนพักช่วงตอนเที่ยงนี่นะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากสวีเดนและก็คุณน้าโยโย่นะครับผมที่ได้สนับสนุนค่าเดินทางมาหมายในทริปนี้นะครับผมขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับผมที่ให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาจากทริปออนทัวร์นะบ่อดินแม่โจ้นะครับผมและเรามารอลุ้นกันว่า วันนี้เนี่ยเราจะได้ปลาตะกรมกันในช่วงวันที่ 2 ก่อนนะครับไปรอดูกันนะครับ
ไอ้ต้อม
กินไหม
พี่หญิง
ของอ้ายเหรอ
ไม่มีเพราะว่าไม่ให้
ของอ้ายน้อยเหรอ เอามาให้น้อยเม่น
ไม่ อันนี้ก็ของไอ้ต้อม
ใจ จะไปเหงาจะไปเหงาจะไป
อันนี้ก็ของไอ้ต้อม
อินเดียฟ้องผมละ
อันนี้ของพี่หญิง
ติดเจียว
หยุด
เอามา
อันนี้ของเอฟ
อ้วน โห
ครับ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 
ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับ
เอามา
ไอ้น้อยจะกินปลาตัวนั้นที่ได้ตัวใหญ่เลยแก
คุณ
ตัวไหนก็ตัวไหนก็นี่
เอ๊ะมา
เออนะไปใส่ขี้หยางไอ้น้อยพี่กินไปตอนนี้เนอะ
โอ้ ใส่งามๆเนี่ย
หลับบ่ครับ
ฮะ
หลับบ่
เอาเลยเอามีล้อมีเขาจามสักกำเหรอ
กินอาหารสุดเหงาอ่ะเนี่ย
เงายัง
เอาหนึ่งเนี่ย
โอ้แต่เหงาอ่ะ
ต้องอีกอ่ะ นะมันนั่งกินด้วยกันแหละ ตอนนี้หูแล้วลูก
อุ้ยไอ้เก็บไว้ไอ้อันเนี้ยเอาไว้ฮัดกันอ่ะ
ผม
ผม สีน้ำเงินยาวนะ
กินอยู่กะ
เข้าแล้วไง เบาๆไงวะ มาโจรพี่
เดี๋ยวก่อนเนี่ยไอ้บอกว่ารอก่อนรอก่อนฟังจะเล่นน้ำอ่ะมันมีอยู่มันจ้าหน่อย
กินดูเหยียบความกำนะครับครับผม เดี๋ยวมันจะตบ แล้วก็ลอกจะลั่น
นี่
ลงปลาเพิ่มไปแล้วหนึ่งเข่งนะ50 โล
โอ้พระเจ้าโอ้กุ้งจ้ะ
อืม
ระวัง
นี่ครับอันนี้ของใครต้องทำเงินไหมเนาะ นี่ก็คือผลงานทั้งหมดครับผมในทริปนี้ ได้ก็ปลาดุกล้วนๆเลยครับเอาไปกินประมาณ4ตัว5ตัวนะครับผมก็เหลือประมาณตะเอียครับผมสำหรับปลาดุกในทริปนี้นะตัวใหญ่ๆนี่โฟมได้นะเนี่ย
พระเอกครับอะไร
อ่ะ พระเอกครับ
ลองเข้ากันเลยเด้อ
นั่นน่ะ
หนึ่ง
1 2 3ไปแล้ว
สองไปได้
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain.
คนลึกอ่ะ
Forever young,
ลึกอ่ะ
ever strong,
โอ้ไหนอ่ะโอ้โอ้ปลา
Memories that just never
เออตึงปืนเป็นแย่ตัว
โอ้ ได้ป่าแล้วครับ
ตึงปืนเป็นแย่อย่างไอ้ตอม
โอ้ โอ้ โอ้
ปืนเป็นแย่อย่าง
ใส่งาม
เดี๋ยวลองตอนนี้
ปลามอน
Keep holding
คนนี้เจ็บเลย หัวแกน
โอ้ย เจ็บเว้ยโอ้
อ้าว
เหี้ยปืนเป็นไม้ว่ะ
ประมาณลงน้ำอ่ะ
โอ้ได้คลิปเบอร์พี่
ได้ที่เปิดก็ไม้ว่ะ
หนึ่งสอง
เหมือนไอ้น้อยนะ และแล้วก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับผมสำหรับในทริปโมชิออนทัวร์หมายแกนแคนยอนบ่อดินแม่โจ้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ม่วนกันขนาดนะครับผมในตอนสุดท้ายนี้ก็ได้ลงเล่นน้ำกันนะบ่อดินตัดนี่นะครับผมในทริปนี้ผมนะโฟม ลุงหญิง น้องเอ็ด ดำแล้วก็ น้องปังนะครับก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเราไปพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับสำหรับในทริปวันนี้ขอขอบคุณครับ และเราไปพบกันใหม่ในทริปต่อไปครับผม
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.